กำขานสลุงน้ำส้มปล่อยไปดำหัว
มากันที่เรื่องของกินกันบ้างค่ะ มาที่อำเภอสันกำแพงก็ต้องไม่พลาดกับอาหารกับข้าวเมือง สวัสดีเจ้า วันนี้มีอะไรอย่างลำๆมาให้หมู่เฮาได้จิมกันพ้องเจ้า
มีไส้อั่วครับ มีอันน้ำพริกหนุ่ม มีปูอ่อง มีน้ำพริกตาแดงแล้วก็มีแค่
สำหรับอาหารพื้นเมืองของจังหวัดเชียงใหม่เรานะคะ ที่ยอดนิยมเลยก็คือแคบหมู น้ำพริกอ่องต่างๆ ก็มาอุดหนุนกันได้ค่ะ และตอนนี้
เนี่ยเนี่ยอันนี้ผมชอบมากเลย อันนี้เป็นของกิน ชอบชอบนะ
ค่ะ ทุกท่านที่ติดตามรับชมทางเพจของกรมประชาสัมพันธ์ค่ะในช่วงเวลานี้
มา เดี๋ยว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 มีไส้อั่วน้องแจงดูนิดนึงโอ้โห อันนี้เก็บได้กี่วัน
ถ้าอยู่ในฟรีซจะเก็บได้ประมาณหกเดือนครับผม
ถ้าอยู่ในช่องฟิตเก็บได้หกเดือน
ครับผม ครับ
อันนี้ไปถึงเขาก็ไปอบได้เลย
ครับผมหม้อ
อบได้เข้าไมโครเวฟได้ก่อน
ได้ครับได้ครับ
ได้เนาะเพราะอบลมร้อนอันนี้อันนี้
อบลมร้อน ไมโครเวฟก็ได้ครับผม
ครึ่งโลค่ะ
ครับผมครึ่งโลครับ
กี่บาทครับครึ่งโลนี่
ครึ่งโลนี่ประมาณสองร้อย สี่สิบครับ
อ๋อสองร้อยสี่สิบ
ครับผม
นี่นี่โอ้ น่ากินมากเลยไส้อั่วรสชาติต้นตำรับล้านนา
ค่ะและ
นะเจ้า โอท็อปนะเจ้าเจ้าสันกำแพงนะเจ้าสันกำแพงเฮานะเจ้าสวัสดีเจ้า สันกำแพงเฮาขึ้นชื่อเรื่องหัตถกรรมเจ้า กินม่วนกินลำ
เอ๊ะร้านเสื้อผ้าแบบเจ้าของร้านนะจำได้นะ
แม่นเจ้าแม่นค่ะ อันนี้กินม่วนกินลำมาเหนือเขาก็ต้องได้กินน้ำพริกหนุ่มแคบหมู
นี่ของเราด้วยเหรอ
อันนี้อยู่ในสันกำแพงเฮาเจ้าเพราะว่าสันกำแพงเฮาเฮาเด่น
อ๋อ โอเคนี่นี่ลูกแม่ที่ร้านเสื้อผ้า
เฮาเด่นหลายอย่างเจ้า
มาหา
เฮาเด่นหลายอย่าง อันนี้นะคะจะเป็น
อ่ะถ่ายรูปมาถ่ายรูปถ่ายรูปก่อนถ่ายรูป
รสชาติต้นตำรับของสันกำแพงเลยเจ้า
น้องตีถ่ายรูป พี่ท็อปมาถ่ายรูปแล้วมันตีเอาเอาเอากินเพลินถ่ายรูปก่อน
เข้าเลยเจ้า คือสันกำแพงเฮาเนาะเฮามีหัตถกรรมเนาะแล้วก็มีฝีมือนะเจ้าในการพัฒนาเนาะเราเริ่มจากชุมชนนะเจ้า เริ่มจากชุมชนของเฮาเนาะแล้วบัดเดี๋ยวนี้ได้ถึงโอท็อปห้าดาวเลยนะเจ้า เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการยอมรับเนาะมาถึงเมืองเหนือก็ต้องได้กินแคบหมูไส้อั่วนะเจ้า
เอ๊ะพี่ปอลูกชอบแบบไหนนะแบบอันนี้หรือแบบนี้นะ
เจ้าเดี๋ยวต่อไปนะเจ้า เป็นส่วนพึ่งสันกำแพง
นี่หนิมจะชิมอะไรเรียกตัวก่อน
ส่วนพึ่งสันกำแพงเป็นส่วนพึ่งของ เกษตรอินทรีย์เจ้า
ขอขอขอถ่ายรูปให้หน่อยนะครับ
อันนี้เป็นเกษตรอินทรีย์ของเรานะเจ้าได้โอท็อปห้าดาวเหมือนกันค่ะ ที่เขาได้โอท็อปห้าดาวเจ้าแล้วก็ยังพัฒนาผลิตภัณฑ์นะเจ้าไปถึง ระดับประเทศเลยนะเจ้าตอนนี้เขามีศูนย์เรียนรู้ตัวค่ะ มีศูนย์เรียนรู้ที่สามารถเข้าไป